ทุกคนครับผมไปเจอ map หนึ่งมาซึ่ง map นี้จำลองโทรศัพท์ได้เหมือนมากเลยนะครับ map นี้ชื่อว่า LifeTogether RP นะครับซึ่งเป็น map roleplay คล้ายๆ Brookhaven เลยนะครับนะพอทุกคนเข้ามาใน map แล้วนะก็มีตึกมีอะไรเหมือน Brookhaven เลยนะครับแต่ที่พิเศษสุดๆของ map นี้เลยครับนี่คือปุ่มนี้คือโทรศัพท์นั่นเองที่ผมพูดไปนะครับนี่คือจำลองโทรศัพท์มาได้เหมือนมาก คือแอปอื่น map roleplay อื่นก็คือมีโทรศัพท์ไว้เฉยไว้ roleplay อะไรกัน แต่แบบนี้คือแบบโอ้โหมีทุกอย่างคือแบบ ที่แบบมันใช้ได้ที่มันแบบมีประโยชน์นะก็ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ในเกมนี้ให้ดูนะครับมาก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แอปนะครับนะ เราจะเริ่มรีวิวจากบนไปล่างครับนะอย่างแรกเลยจะมีเวลาบอกข้างบน ซึ่งตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับนะ สี่จุดสองศูนย์ พี เอ็ม นะ มีแบตเตอรี่มีอะไรบอกได้เหมือนโทรศัพท์ของจริงๆเลยนะ แล้วมาเริ่มรีวิวแอปแรกเลยแอป item ครับก็มี item ให้ดูเหมือนแบบ roleplay ทั่วไป ก็สามารถแบบเอา item ออกมาได้เห็นไหมอันนี้คือลูกโบลิ่ง แล้วก็ลูกโบลิ่งมาโยนอะไรได้ แต่น่าถือเฉยมั้งไม่รู้กัน มา อย่างต่อไปคืออวตารนะครับ เราสามารถปรับแต่งอวตารได้เหมือนแบบ roleplay ทั่วไป อย่างแบบผมอยากจะเอาชุดแล้วก็เอาออกได้ นี่นี่ชึบ เอาชุดนี้ออกเห็นไหมแล้วก็ปรับแต่งได้เลย แบบชุดคลาสสิก แบบชุด layer clothing ก็มี ชุดคลาสสิกก็มีก็ใส่ได้ body ร่างกายใส่ผม เอาผมอื่นออกอะไรอย่างงี้นะ กด reset ได้ปกติ เปลี่ยนอายุก็ได้แบบ เพิ่ม outfit ใส่ outfit code อะไรอย่างงี้ก็ได้ ถือเป็นอะไรที่เจ๋งดี อย่างต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือ Home แอปบ้านครับ เราสามารถหาบ้านได้ ก็คือตอนนี้ผมยังไม่มีบ้าน เรากด Find Home แล้วเราก็เลือกบ้านเลย อ่า นี่ อันนี้คืออะไร อ๋อ หมุนดูได้ โอเค อย่างผมจะเอาหลังนี้ หนึ่ง Willow Street เรากด Get Plot เราก็เลือกบ้านได้เลย อ่า บ้านหลังที่มีลุงลุงนี่คือพรีเมียมนะ อ่ะ อย่างผมจะเอาหลังนี้แล้วกัน ปุ๊บกด build ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ โทรศัพท์ก็จะมีแบบที่ควบคุมบ้านอย่างแบบ permission แบบอนุญาตให้คนนี้ทำอะไรบ้านเราได้บ้าง กลับไปที่บ้านคือ teleport กลับมาที่บ้านอย่างนี้นะ ล็อกคือล็อกบ้าน แคมราคือส่องกล้องแบบกล้องวงจรปิดอย่างนี้เห็นไหม เห็นได้ทุกมุมของบ้านเลย curtain คือปิดม่านปุ๊บ อย่างนี้เห็นไหมม่านจะเปิดปิด start fire สามารถเพิ่มไฟได้แต่จะต้องเสียพรีเมียมของเกมนี้ คือ Life Premium Life Pay นะ Temperature ปรับอากาศอุณหภูมิอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งไม่น่ามีผล ไม่น่ารู้สึกแล้ว ก็ไว้ปรับแต่งเฉยๆอ๋อ อ๋อ แบบเปิดโหมดเย็นอะ สิบเก้า ฟาเรนไฮต์คือแบบ heat เลย ร้อนเลย อันนี้คืออุณหภูมิปกติ สิบสอง ฟาเรนไฮต์นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเซลเซียสเท่าไหร่ก็ลองไปคิดเอาแล้วกัน เพราะว่าอเมริกาเขาใช้ฟาเรนไฮต์กัน อย่างต่อไปเลยนะครับคือแอป Vehicle เราสามารถเสกรถได้เพื่อ roleplay อะไรอย่างนี้ เหมือน Brookhaven ทั่วไปเลยอ่ะ นี่รถ เห็นไหมเสกรถพยาบาลมา เปิดไซเรนได้ ซึ่งก็ไม่น่ามีประโยชน์อะไร อืม เอาไว้ roleplay เฉยมีประโยชน์ค่ะ และแอปต่อจากนี้คือแบบเริ่มมีความสมจริงมากขึ้น เริ่มมีความโทรศัพท์มากขึ้นละ แอปสี่แรก ๆ คือแบบมีทั่วไป มีทุก map roleplay นะ เรามาเริ่มจากแอปแรกเลยคือแอป Weather แอปพยากรณ์อากาศ อย่างตอนนี้ หกสิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะ ก็มีความแบบพระอาทิตย์นิดนึง แล้วมีเมฆบางบ้าง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะตกแล้ว มีบอกด้วยว่าแบบความชื้นเท่าไหร่ ลมแรงแค่ไหน ฝนโอกาสตก ฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพยากรณ์อากาศอีกเจ็ดวันด้วยเห็นไหมอย่างวันนี้อุณหภูมิสูงสุด เจ็ดสิบสาม ฟาเรนไฮต์ นะนี่ถึงวันศุกร์เลยก็ เจ็ดสิบสาม ฟาเรนไฮต์เหมือนกัน อ่ะต่อไปดูแอปแผนที่แอป Google Map นะ นี่จำลอง Google Map ออกมาได้เหมือนมากเห็นไหม เห็นบ้านคุณด้วยอย่างนี้บ้านที่ผมสร้างไป เราสามารถกด teleport ได้กด share location ได้ นะ นี่บอกทุกที่เลย มีบอกโบสถ์มีสถานีตำรวจ มีช้อปปิ้ง มีปั๊มน้ำมัน นี่ บอกทุกที่เลย ต่อไปคือแบบไฮไลท์ของแอปนี้สุดๆเลยคือแบบ ในโทรศัพท์ คือเป็นไฮไลท์ของแอปนี้คือแอปนี้ทำมาดีสุดแล้วคือแอป Live Snap นั่นเอง ก็คือเป็นแอปจำลอง Snapchat นั่นเองมาพอเรากดเข้าไปปุ๊บนี่ เราสามารถถ่ายคลิปได้ ไม่ใช่ถ่ายคลิปถ่ายแค่รูป ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้อ่ะอยากใส่หมาปุ๊บ พิมพ์ข้อความได้อย่างเช่นจะพิมพ์บอกว่า hello ใส่เวลาได้อยากให้จำกัดเวลากี่วิอ่ะเอา หนึ่งวิเหมือนเดิม โอเค อ่ะ เลือกสีได้ ซึ่งไม่เป็นไร เอาสีเดิมเนี่ยเราสามารถเอาลง story ได้ปุ๊บ พอลง story แล้วมันจะมาโผล่หน้านี้ นี่ rainbow อ๋อ นี่ story เก่า hello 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 มาสองรอบ มา ผมจะส่งไว้เพื่อนก็ได้ แล้วก็นี่กด send to กด Teetee create พอเรามาดูหน้าจอผมเห็นไหมมันจะขึ้นว่า snap receive แล้วสามารถกดดูได้ปุ๊บ เห็นไหมก็จะขึ้นมา แล้วก็ เห็นไหมว่าจะมีคนส่ง snap มาให้ผมเต็มเลยอ้าวกดดูคนอื่นได้อย่างเช่นคนนี้ก็ แล้วทำอะไรกระโดดอยู่แล้วทำไมเขาส่งมาให้ผม เออ มีคนอื่นได้ก็สามารถดูได้ อันนี้คือหน้า story นะ อย่างต่อไปคือเกม มีมินิเกมเล็กๆน้อยๆให้เล่น ห้า เกมนะ อย่างอันนี้ โอ้ยผิดต้อง Pocket Cookie ก่อน เป็นแอปคุกกี้ กดคุกกี้แล้วมาอัปเกรดให้แบบมีคุกกี้มากขึ้นนะ นี่ก็ แล้วก็กดต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปคือ Monster Slayer คือเกมฆ่า monster โอ้โห เสียงโคตรดัง ต่อไปเกมบอลลูน กดบอลลูนให้มันป๊อปทำไมเสียง monster ยังอยู่เลย เดี๋ยว โอเค <laughs> ต่อเลยเกมบอลลูนคือเรากดบอลลูนให้มันป๊อป เสร็จแล้วก็เอาบอลลูนพวกนี้มาอัปเกรดอะไรพวกนี้ มันก็คล้ายๆกันเกือบทุกเกมแล้ว ต่อไปคือเกม Bouncy Bird ก็คือ represent มาจาก Flappy Bird นั่นเอง ชึบ โอ้ คะแนนสูงสุดผมคือหกตอนนี้เมื่อกี้ผมได้คะแนนหนึ่ง ก็ถ้าใคร โอ้ เลือก difficulty ได้ ลองเล่น easy ดูสิ ไหนดูสิ จะง่ายแค่ไหน ชึบ อุ้ยง่ายขึ้นเยอะเลย เอือตาย อืม ลองไปทำลายสถิติผมดูกัน เกมซ้ายคือ stacking block คือแบบเกมต่อบล็อก ปึ๊บ โอโอ ชึบ อืมห่วยหน่อย เออ ปึ๊บ ตาย คะแนนห้าสูงสุด สิบเอ็ด ก็ทำลายสถิติดูกัน แล้วบอกผมด้วย ก็หมดแล้วสำหรับเกม ต่อไปคือ setting มีหน้า bio ให้เราปรับแต่งได้ อย่างผมอยากชื่อว่าจอห์นนี่ ผมอยากมี bio ว่าแบบใส่อะไรก็ได้แบบ police อายุเอ่อ อายุ ยี่สิบ ปี กด save ปึ๊บ แค่นี้เห็นไหมผมบนจอห์นนี่ police ยี่สิบ นะ ให้ name ได้ ให้ other name ได้ ใส่ลบชื่อคนอื่น ซ่อนชื่อคนอื่น ต่อไปคือ Life Premium ซึ่งก็คือจ่ายเขาแหละ แบบ Premium ก็แบบ อ่ะ เลือกได้จะแบบ อ่า Robux หรือ subscription แบบต่อเดือนอะไร ก็ว่าไปไม่ผมยังไม่เอา เดี๋ยวจน ยิ่งช่วงนี้มี Robux น้อยอยู่ ต่อไปคือ notification การแจ้งเตือน แบบเวลามีใครส่งอะไรมา มันจะได้ไม่ต้องแจ้งเตือนอย่าง message live snap call หรือ doorbell permission คือสิทธิ์ แบบสิทธิ์ อย่างอันเนี้ยคืออันนี้คือเพื่อนผมก็เปิดสิทธิ์ให้ทำอะไรบ้านผมได้ หรือจะบล็อกได้ว่าไม่อยากให้คนนี้ทำอะไรยังไง นะ อ่าต่อไปคือ wallpaper เราสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้จะมีทั้งหมด เก้า wallpaper แล้วก็มี unlock ด้วยสำหรับ Life Premium อย่างสมมติจะวันนี้กด save ปุ๊บ wallpaper set succeed เห็นไหม โผล่แล้ว wallpaper ที่ผมเลือกไว้ ต่อไป feedback ก็คือแบบรายงานผู้สร้างว่าเออเจอบั๊กอะไรแล้วก็ report ได้อะ เลือกแบบ ปัญหาบั๊กก็เป็นบั๊กหรือไอเดีย อ๋อ เสนอไอเดียก็ได้เสนอได้ว่า lag หรือว่าแบบ complain complain เหมือนแบบ <laughs> ต่อสู้กับผู้สร้างซึ่งผมยังไม่มีปัญหาอะไรก็ยังไม่ต้องไป feedback เขามั่ว flashlight ก็คือไฟฉายเห็นไหมช่วงนี้กลางคืนอยู่พอดี แล้วก็สามารถเปิดไฟฉายได้ นี้นี่ นะเห็นไหมมันก็สว่างรอบๆ มาดูสามแอปสุดท้ายกันเลยแอปสนทนานะคะอย่างแอปแรกคือแอปโทรเราสามารถโทรหาได้นี่บอกประวัติประวัติการโทรได้อย่างแบบคนที่ล่าสุดที่ผมโทรคือ Teetee Create นะสามารถกดโทรได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แต่จะกดเบอร์อะไร มันก็จะโผล่มาหน้า contact อยู่ดีซึ่งอ่ะตอนนี้ก็มีคนเดียวถ้าอยู่เซิร์ฟสาธารณะมันก็จะมีคนเยอะๆ ซึ่งนี่มันอยู่เซิร์ฟ private มันสงบดีอ่ะ เราสามารถกด call text หรือ snap ได้อ่ะ นะสมมติผมอยากโทรหาแบบผมมีก็กดโทรปุ๊บเห็นไหมมันดูจอหนึ่ง Teetee is calling you เราสามารถกดรับสายได้ เห็นไหมพอกดรับสายปุ๊บเราสามารถกดพิมพ์ hello ปุ๊บ เห็นไห อีกแชทหนึ่งมันก็จะบอก hello เห็นไหมอ่ะถ้าใครสังเกตก็จะเห็นผมนั่งอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะไออีกเครื่องหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ผมก็ hello ได้เหมือนกันปึ๊บเห็นไหมของผมก็จะโผล่มา hello นะ ก็เจ๋งดี open contact อืมก็เหมือนเดิม ต่อไปคือ แอปแชทนะครับแอป message เราสามารถแบบคุยกันได้เหมือนแอป Line Messenger อะไรพวกนี้อ่ะอย่างนี้ อันนี้คือแชทล่าสุดที่ผมคุยไป แล้วก็มาสามารถส่งได้ Hi เห็นไหมจอมก็ขึ้นมา Hi สามารถส่งสติกเกอร์หากันได้ หัวเราะ อ่า ส่งอีโมจิแมวอะไรพวกนี้ได้ แต่ก็เสียตังค์ใครอยากเสียตังค์จะได้เอาสติกเกอร์นี้ไปใช้ อ่ะ อีโมจิหากันได้นะ bye ไปแล้ว มาต่อกันเลยแอปสุดท้ายคือแอป Contact ก็คล้ายๆกันสามารถ call ได้ text ได้ snap ได้ ถ้ากดอะไรพวกนี้มันก็กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม calling you กดวางสายไป นี่ แล้วก็แบบสามารถ revoke permission หรือแบบเพิ่ม permission ได้คือแบบอย่าง revoke permission คือเอา permission ออกมาให้ คนนี้ทำอะไรกับอของส่วนตัวเราได้อย่างเช่นแบบบ้านรถอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมก็จะไม่ revoke ว่าเป็น ผมอีกคนนึงอืม ก็ หมดแล้วสำหรับ แอปนี้ซึ่งทำออกมาได้สมจริงมากเห็นไหมบอกเวลาบอกอะไรมีแอปอะไรทุกอย่างคือจำลองโทรศัพท์จริงๆมาเลยซึ่งเป็นแอปที่แบบจำลองได้ดีมาก ถ้าผมไปหามาคือแอปนี้จำลองได้ดีที่สุดละก็แปลว่าถ้าใครอยากลองโทรศัพท์เครื่องนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ จะเป็นลิงก์เข้าแบบนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย